อ่าดีมากดีมากเก่งๆนักเรียนทุกคนอ่ะแต่ว่าก่อนเลิกเรียนไปเดี๋ยวเอาละเด็กชายตูนครูขอทดสอบความสามารถภาษาอังกฤษก่อนจำได้ไหมที่ครูให้ไปท่องศัพท์อะ
ได้ครับครู
ดีมากอ่ะงั้นเริ่มเลยนะอ่ะ ยัง เรียกคนเข้ามาหา
Come on
อ่ะเยี่ยมยอดยังถ้าคนโมโห
Calm down
ไอ้เก่งมากๆเลยแล้วอย่างเสือ
คำราม
แล้วอย่างหมอนวด
คำทั้งคืนคำทั้งคืน
เฮ้ยมันไปจำใครเขามาล่ะลูก
พ่อหนูเองครู
โอ้ไร้สาระไร้สาระมากเลยอะไรก็ไม่รู้อ้าว อ้าวเลิกเรียนพอดีอ่ะเด็กๆทุกคนเลิกเรียนได้เลิกเรียนได้เก็บข้าวเก็บของเลิกเรียนตั้งใจทำการบ้านที่คุณครูสั่งนะลูกนะ
ครับครู
อะไรใช้ต้น
ครับครับครู
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกลับนะลูกนะเก็บขยะเก็บขยะเอาไปทิ้งเลยนะลูกนะนะ
หนูไม่ได้ทิ้งอะครู
อ้าวนี่เด็กชายตูนหนูไม่ได้เป็นคนทิ้งหนูก็เก็บไปทิ้งมั่งไม่ได้หรือไงฮะ
เอ้าแล้วครูเป็นคนทิ้งไหมล่ะ
เอาครูไม่ได้เป็นคนทิ้งอะสิ
ครูไม่ได้เป็นคนทิ้งครูก็ไปเก็บสิครับ
อะไรของเขาอะเด็กคนนี้เนี่ยการที่ครูสอนอย่างเนี้ยเนี่ยไม่ให้หนูมายอกย้อนก้าวร้าวแบบนี้ครูเนี่ยอยากสอนให้หนูเนี่ยนะรักในสถานที่รักในโรงเรียนของเรารู้จักช่วยกันเก็บกวาดเช็ดถูรักในความสะอาดให้คิดซะว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นบ้านหลังที่สองของพวกเราเข้าใจไหมเด็กชายตูน
บ้านหลังที่สองอะครู
ใช่สิครับ
งั้นครู get out
อ่าแล้วทำไมครูต้องออกไปอ่ะ
และนี่คือบ้านของผม
อ้าวโอ้ย ครูไม่ได้หมายถึงว่ามันเป็นบ้านของเธอเธอจะมาไล่ครูออกไปก็ได้แบบนี้โอ้ยเอาเอาไปว่ามึงจะทำอะไรก็ทำเลยไอ้เด็กชายตูนไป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 ไหนก็เก็บเองไป
<laughs> ไปนะครูสวัสดีครับ
เออไปไปไป เจอเด็กพวกนี้ประสาทจะเจน